เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายอนุทิน ชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรีซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งจำนวน สามสิบห้า คนเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ ในการนี้นางณัจจารีอนันตสินเลขาธิการคณะรัฐมนตรีร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย
ข้าพระพุทธเจ้า นายอนุทิน ชาญวีรกูล ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า ข้าพระพุทธเจ้า จะจงรักภักดี ต่อพระมหากษัตริย์ และจะปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อประโยชน์ของประเทศ และประชาชน ทั้งจะรักษาไว้ และปฏิบัติตาม ซึ่งรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทย ทุกประการ
มีพระราชดำรัสเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่
ก็ขอให้ ท่านนายกและคณะรัฐมนตรี มี จิตใจที่เข้มแข็ง มี ความมานะบากบั่น และประสบความ สำเร็จ อันเป็นมงคล ที่จะปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติและ ประชาชน และขอให้ มีสติปัญญาที่จะ เอาชนะอุปสรรคต่างๆที่ต้องมีอยู่ ให้เป็นไปได้ดีก็ขอให้มีความสุขความเจริญโดยทั่วกัน